ถ้าเราไม่ถามว่าคุณจะเติมอะไร แต่เราจะถามว่าคุณอยากไปไหน กินลมไหมประสบการณ์จะได้โตไว ไปลองทำตัวหิวแสง หิวให้มันสุดๆ หรือไปเพิ่มแผลใหม่ ให้มี story ถ้าเชื่อตามกัน ก็ไม่เจอทางใหม่ พี ที สดใหม่ไปกับคุณ
ติดตามเรื่องราวหลากหลายแง่มุมพร้อมทั้งอัปเดตข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ที่สำคัญยังมีความสุขกล่องโตส่งตรงถึงบ้านและคำศัพท์ภาษาจีนทุกสัปดาห์
ปีนี้ปีกระต่ายใช่ไหมภาษาจีนพูดแบบนี้ค่ะ兔子年。
ติดตามได้นะคะในรายการ Happy Season เรื่องของความสุขกับเฟรนช์ฟรายค่ะ เราจะเจอกันแบบนี้ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายโมงห้าสิบห้าดูช่อง ห้า กดหมายเลขห้านะคะ แล้วพบกันค่ะ